สำหรับใครที่มีแพลนมาพัทยาในช่วงนี้ก็มีคาเฟ่เปิดใหม่มากมาย เรียกได้ว่าต้อนรับการเปิดเมืองอย่างเป็นทางการเลยทีเดียวสำหรับวันนี้น้องแป้งก็จะมารีวิวคาเฟ่น้องใหม่แถวแยกกระทิงลาย เป็นคาเฟ่ติดทะเล บรรยากาศดี แถมการตกแต่งร้านยังมีมุมถ่ายรูปไว้ให้อีกมากมาย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามน้องแป้งกันไปเลย
วันนี้นะคะป้าตั้มจะมารีวิวคาเฟ่ DAM Pattaya ค่ะ ที่นี่นะคะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เท่ๆ cool ๆด้วยค่ะ โดยการตกแต่งไม่เหมือนที่อื่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยการนำเหล็กเครื่องจักรมาทำเป็นของตกแต่งภายในร้านค่ะ และข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามแป้งร่ำมาเลยค่ะ
สำหรับร้าน DAM Pattaya นั้นเป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งแนวแนว exotic จะบอกว่ามุมถ่ายรูปนั้นมีความเท่แล้วก็แนวสุดๆไปเลย ด้วยความที่การตกแต่งนั้นไม่เหมือนคาเฟ่ทั่วไป เขาเอาเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยการนำเหล็กและก็เครื่องจักรเก่าๆมาตกแต่งไว้ภายในร้านทำให้มุมแต่ละมุมนั้นเท่มากๆเลย
มีความ
แต่สำหรับสายหวานไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีมุมถ่ายรูป มีมุมริมทะเลไว้ให้โพสต์รูปสวยๆกันอีกด้วย จะบอกว่าที่นั่งนั้นติดชายหาดไปเลย ทานอาหารไปชมวิวพระอาทิตย์ตกอย่างฟิน
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับบรรยากาศภายในร้านไม่ได้มีแค่ความเท่ความแนวนะคะแต่แป้งร่ำจะพาไปดูบรรยากาศภายนอกค่ะ แถมยังมีที่นั่งติดทะเลด้วยนะคะ เดี๋ยวแป้งร่ำจะพาเพื่อนๆไปดูที่นั่งติดทะเลเรียกได้ว่าใกล้ทะเลมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆของร้านกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิววันนี้มันดีมากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มาพัทยาและผ่านมาแถวนี้แป้งร่ำทิ้งที่อยู่ไว้ข้างล่างนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแป้งร่ำ Style ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แป้งร่ำขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย